ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าคนส่วนใหญ่รอบตัวของผมเนี่ยจะลงทุนในคริปโตเคอเรนซีกันแล้วซะอีก แต่หลังจากที่ผมได้ถามเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของผมเนี่ยก็พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีกันเลยครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาบอกว่า เฮ้ยคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันคือโอกาสของคนรุ่นเราเลยนะ โดย support ด้วย ห้า เหตุผลที่ผมจะใช้บอกพี่ๆ ของผม น้องๆ ของผม เพื่อนๆ ของผม คนรอบตัวของผมเนี่ยว่าทำไมเราควรจะถึงลงทุนในคริปโตเคอเรนซีหรืออย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะกระโดดเข้ามาศึกษาคริปโตเคอเรนซีกันได้แล้วครับ เออ แล้วก็ถ้าใครอยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วเนี่ย ผมมั่นใจว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คุณยิ่งมั่นใจในตัวเองว่าคุณได้เดินมาถูกทางแล้วครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วงั้นไปดูกันเลยครับ ไปครับ มาถึงเหตุผลที่หนึ่ง คริปโตเคอเรนซีเนี่ยยัง early อยู่มากครับ ทุกๆเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า adoption curve อยู่ มันคือกราฟที่บอก stage ของการที่คนจะเข้ามาใช้งานเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งมันจะแบ่งเป็น innovator early adopters early majority late majority แล้วก็ laggards ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ตรงกลางก็คือจะอยู่ในตรงส่วนของ early majority กับ late majority ซึ่งถ้าเราเอากราฟนี้มาใช้กับคริปโตเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยคนที่มีอายุ สิบห้า ถึง หกสิบสี่ ปีเนี่ย มีสัดส่วนประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกทั้งหมด ซึ่งก็คิดเป็นประมาณ ห้าพัน ล้านคน แล้วก็อ้างอิงจากข้อมูลของ คริปโต ดอท คอม เนี่ยเขาประมาณการไว้ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมี Crypto User อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านคน ซึ่งมันแปลว่าเป็นเพียง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของไอ้ ห้าพัน ล้านคนนี้เท่านั้น แล้วก็ถ้าเราเอาตัวเลขนี้เนี่ยมาดูบน adoption curve เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าคริปโตเนี่ยมันยังอยู่ใน stage ของการเป็น early adopter อยู่เลย ซึ่งเราอาจจะสังเกตได้จาก use case ของ blockchain ตอนนี้ใช่ไหม ที่มันเป็นการสร้างของใหม่จากของเก่าเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น จับเกมมาผนวกกับ blockchain กลายเป็น GameFi จับรูปภาพเอามาบวกกับ blockchain กลายเป็น เอ็น เอฟ ที หรือว่าอย่าง Bitcoin เนี่ยก็ถูกเปรียบเทียบว่าเป็น Digital Gold อ่าซึ่งพวกนี้เนี่ยเราเรียกมันว่าเป็น Skeuomorphic Idea ก็คือการหยิบยกสิ่งที่เราปกติทำกันอยู่แล้วเนี่ยเอามาบวกเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งผมไม่ได้บอกนะครับว่ามันดีหรือไม่ดี อย่างตอนที่อินเทอร์เน็ตมาช่วงแรกๆเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือการหยิบยกหนังสือพิมพ์ magazine ต่างๆ ขึ้นมาไว้บนเว็บไซต์ใช่ไหมให้คนได้อ่านกัน แต่เราก็ทำได้แค่การอ่านเท่านั้น หรือเราอาจจะส่งอีเมลหากันได้ซึ่งมันก็เหมือนกับการส่งจดหมายกันในโลก physical ใช่ไหมครับ ซึ่งกว่าเราจะมี use case ใหม่ๆเนี่ย อย่างเช่นโซเชียลมีเดีย Facebook TikTok Instagram หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่มันอำนวยความสะดวกให้เราอย่างเช่น Grab Shopee พวกนี้เนี่ยพวกนี้จะใช้เวลาอีกเป็น สิบ ปีเลยกว่าที่มันจะเกิดขึ้นได้ แล้วก็อีกสัญญาณหนึ่งที่มันสามารถบอกเราได้ว่ามันยัง early อยู่เนี่ย ก็คือการที่กฎหมายนโยบายต่างๆที่เกี่ยวกับคริปโตเนี่ยมันยังคลุมเครืออยู่ ซึ่งอันนี้มันเป็นเหตุผลหลักๆเลยนะที่เขาไปทำ survey กันมาว่าเฮ้ยทำไมนักลงทุนสถาบันรายใหญ่ๆเนี่ยเขายังไม่เข้ามาลงทุนในคริปโตกันสักที ซึ่งเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยก็คือการที่กฎหมายเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนั่นเองครับ แล้วก็คนที่มีอาชีพเป็นนักวางแผนการเงินต่างๆเนี่ยก็ยังบอกว่าคริปโตเนี่ยมันยังเป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยงอยู่ ให้ถือไว้แค่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็พอ ซึ่งผมก็คิดว่าแน่นอนครับคริปโตเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่มันยังเสี่ยงอยู่ แต่กฎ high risk high reward เนี่ยมันยังไงมันก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ ซึ่งผมขอยืมคำพูดจากพี่โทมัสที่เป็น ซี อี โอ ของ Anitech แล้วก็ตอนนี้ยังทำโปรเจกต์ Metaverse ที่ชื่อว่า Aniverse อยู่ด้วย ที่ผมได้ไปยืนคุยกับพี่เขามาเนี่ยเขาบอกว่าอะไรก็ตามที่คนยังสงสัยอยู่ บอกว่ายังเสี่ยงอยู่ บอกว่ามันยังเร็วไปเนี่ยให้เราลงมือทำสิ่งนั้นนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราคิดถูกในขณะที่คนส่วนใหญ่คิดผิดเนี่ยแน่นอนว่าผลตอบแทนที่เราจะได้รับเนี่ยมันจะมากมายมหาศาลเลยแหละครับ ซึ่งคำพูดนี้เนี่ยมันเลย lead มาสู่เหตุผลที่สอง นั่นก็คือการที่คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันให้ผลตอบแทนมากกว่าการลงทุนอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเราอายุน้อยๆเนี่ยสิ่งที่เราอาจจะมีไม่เท่ากับคนที่อายุเยอะกว่า ก็คือเงินต้นที่เราจะเอามาลงทุน แต่สิ่งที่เรามีมากกว่าแน่นอนเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่า risk tolerance หรือว่าความสามารถในการรับความเสี่ยงที่มากกว่า เพราะว่าเรายังไม่มีลูกที่ต้องเลี้ยงดู ยังไม่มีบ้าน ยังไม่มีรถที่ต้องผ่อน แล้วก็ที่สำคัญเรายังมีแรงยังมีเวลาที่จะสามารถหาเงินเพิ่มได้นั่นเอง ถ้าคนที่มีเงินต้นสูงๆเนี่ยผลตอบแทน ห้า หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ทำให้เขาอยู่ได้แล้ว อย่างเช่นถ้าปามาเรามีเงินต้นอยู่ ยี่สิบ ล้านเนี่ย ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ทำให้เขาได้ สอง ล้านบาทต่อปีแล้ว แต่ว่าอย่างเราเนี่ย ถ้าเรามีเงินต้นอยู่แค่ หนึ่งแสน บาทเนี่ย การที่จะเปลี่ยนจากเงินแสนกลายไปเป็นเงินล้านเนี่ย คือมันต้องเพิ่มเป็น สิบ เท่าหรือว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งถ้าเรามาดูผลตอบแทนย้อนหลังของ Bitcoin ตั้งแต่ปี สองพันสิบ เนี่ย จากปี สองพันสิบ มาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย Bitcoin เติบโตขึ้น ห้าสิบสาม ล้านเปอร์เซ็นต์ โดยถ้าคิดเป็นต่อปีเนี่ย Bitcoin จะเติบโตขึ้น สองร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ก็แน่นอนว่ามูลค่าของ Bitcoin ในอนาคตเหมือนกับการลงทุนอื่นๆเนี่ยมูลค่ามันอาจจะเหลือศูนย์ได้เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันมันอาจจะให้ผลตอบแทนเราเป็นพันเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ ซึ่งมันแปลว่า Bitcoin แล้วก็คริปโตอื่นๆบางตัวเนี่ย มันมีสิ่งที่เราเรียกว่า risk reward ratio ที่ค่อนข้างสวยเลย ก็คือมูลค่าของมันเนี่ยอาจจะติดลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าก็คือมูลค่าเหลือศูนย์นั่นแหละ แต่ในขณะเดียวกันมันอาจจะมูลเป็นพันเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยมันก็ได้เหมือนกัน ถ้าเรามาเทียบกับผลตอบแทนของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือในที่นี้ก็คือผลตอบแทนของหุ้นนั่นแหละ ผลตอบแทนของหุ้นในช่วงเดียวกันเนี่ยจะอยู่ที่ สิบส มจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอย่างที่บอกไปมันก็อาจจะเพียงพอกับคนที่เงินต้นเขาสูงอยู่แล้ว แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยคำพูดของอีลอน มัสก์ที่บอกว่าอันนี้อาจจะไม่เป๊ะนะครับ เขาบอกว่าถ้าเรายังอายุไม่มากเนี่ย ดังนั้นเวลาเนี้ยมันคือเวลาของการ take ความเสี่ยง take risk เพื่อที่เราจะไม่ได้มานั่งเสียดายทีหลังครับ มาถึงเหตุผลที่ สาม ก็คือการที่คริปโตเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่สามารถป้องกันเงินเฟ้อได้ เพื่อที่จะให้เห็นภาพเนี่ยสมมติว่าเงินเฟ้อของไทยเนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีกะเพราไข่ดาวราคาในปี สองพันยี่สิบสอง อาจจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาท แต่ราคาในปี สองพันห้าสิบ ซึ่งถ้าใครอายุ ยี่สิบ ในปีนี้เนี่ยในปี สองพันห้าสิบ คุณจะมีอายุ สี่สิบแปด ปี ซึ่งราคาของกะเพราไข่ดาวในปี สองพันห้าสิบ จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หรืออย่าง iPhone Pro Max ตอนนี้อาจจะราคา สี่หมื่น บาท แต่ในปี สองพันห้าสิบ เนี่ยจะขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บ้านเดี่ยวในกรุงเทพอาจจะอยู่ที่ ห้า ล้านบาทในปีนี้ แต่ในปี สองพันห้าสิบ จะกลายมาเป็น สิบแปดจุดหก ล้านบาท อันนี้คือเงินเฟ้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่จะชนะเงินเฟ้อเนี่ยแน่นอนว่าเราอาจจะต้องซื้อไอเทมเหล่านี้ใช่ไหม แต่ว่าการที่เราจะซื้อกะเพราไก่ทั้งหมดมากินในวันนี้เนี่ยมันไม่ทำให้เราอิ่มไปถึงปี สองพันห้าสิบ แล้วก็ iPhone สิบสาม Pro Max เนี่ยมันก็มีรุ่นใหม่ๆออกมาตลอด เอ้าแล้วถ้าซื้อบ้านเดี่ยวไว้ล่ะ มันก็ได้แต่ว่าเราอาจจะขายยากหน่อย เพราะฉะนั้นเราต้องหาทรัพย์สินที่มันจะเป็นเหมือนเงิน คือมันเปลี่ยนมือง่าย ไม่เน่าไม่เสียไปตามกาลเวลา หรือที่เราเรียกกันว่า real asset นั่นเอง ซึ่งถ้าเราเปรียบชีวิตเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ย เราควรจะไปถือไอเทมที่มันมีความต้องการอยู่ตลอดใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่น อาจจะไปถือเพชรที่เราจะต้องเติมเงินเพื่อที่จะได้มา หรืออาจจะไปถืออาวุธที่มันตีบวก สิบห้า ที่สามารถใช้ไปได้อีกหลายๆ patch ในอนาคต แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งในโลกของคริปโตเนี่ย Bitcoin เราถือว่าเป็น real asset เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัด แล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่ามันจะมีจำนวนจำกัดอย่างนี้ต่อไปในอนาคต แล้วก็ Bitcoin มันจะไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมพูดถึง Bitcoin ไปได้ครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายคริปโตที่หลายๆคนเนี่ยเรียกว่าเป็น deflationary asset คือมันไม่ใช่แค่จำนวนจำกัดเท่านั้น แต่จำนวนของมันยังจะลดลงไปเรื่อยๆ ตามการใช้งานอีกด้วย อย่างเช่น Ethereum เออ แล้วก็ถ้าพูดถึงเงินเฟ้อเนี่ย อย่างคนในอาร์เจนตินาที่ประเทศเขาเนี่ยเงินเฟ้อสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ก็คือถ้าเรากินกระเพราได้จานหนึ่งในปีนี้เนี่ย ในปีหน้าเราเหลือครึ่งจาน มันมีคนไปสัมภาษณ์ประชากรในประเทศเขาเหมือนกัน ซึ่งก็พบว่าคนเหล่านั้นเนี่ยใช้คริปโตเป็นเครื่องมือในการป้องกันเงินเฟ้อเหมือนกัน ซึ่งมันก็ค่อนข้าง make sense เพราะว่าถ้าเรามาดูชาร์ตนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่า Bitcoin เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับเงินเฟ้อมากกว่าทองคำซะอีก ซึ่งมันแปลว่าถ้าเงินเฟ้อขึ้น ราคาของ Bitcoin เนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าทองคำครับ มาถึงเหตุผลที่ สี่ นั่นก็คือโลกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีโอกาสในการทำเงินอยู่เยอะมาก ใครจะไปคิดใช่ไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้เงินจากการเล่นเกมด้วย ซึ่งหลายๆคนที่เล่น GameFi เนี่ยบางทีรายได้ที่เขาได้จากการเล่นเกมเนี่ยมันมากกว่ารายได้ที่เขาได้จากงานประจำซะอีก หรือว่าในโลกคริปโตเนี่ยมันยังมีโมเดลในการที่เราสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมเข้าไปร่วมทำงานกับโปรเจกต์คริปโตต่างๆได้ ยกตัวอย่างเช่นเข้าไปเป็นแอดมินในการตอบคำถามของคนใน community เข้าไปช่วยทำสื่อทำ marketing เกี่ยวกับตัวโปรเจกต์หรือว่าจะเข้าไปช่วยเขาเขียนโค้ดแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าคริปโตเนี่ยมันเป็น Open Source อยู่แล้ว ซึ่งพอเราเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยโปรเจกต์คริปโตเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะให้สิทธิ์ของเราหรือที่เราเรียกกันว่า white list ก็คือสิทธิ์ในการเข้าไปจับจองซื้อเหรียญคริปโตเคอเรนซีของโปรเจกต์นั้นๆก่อนคนอื่น หรือเขาอาจจะให้เป็น เอ็น เอฟ ที เป็น AirDrop เข้ากระเป๋าคริปโตเราแบบนี้ก็มีเหมือนกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าการที่เราได้เข้าไปลงทุนในโปรเจกต์ที่มันดีจริงๆ ที่คนเขา hype เนี่ยวันที่เหรียญนั้นเข้าไป list ใน exchange ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Binance เอฟ ที เอ็กซ์ Coinbase พวกนี้เนี่ยบางทีเหรียญอาจจะมูลเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ เท่าแบบนี้ก็มีมาแล้วครับ หรือถ้าเราชอบเขียนโค้ดเนี่ยสายงาน Blockchain Developer ต้องบอกเลยว่าเป็นสายงานที่มาแรงสุดๆ บอกเลยว่าแค่การเป็น Software Developer เนี่ยคนก็ต้องการตัวมากๆแล้วครับ ซึ่งถ้าเรามาดูเงินเดือนเนี่ย เงินเดือนเฉลี่ยของ Software Developer ธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน ดอลลาร์ต่อปี ซึ่งถ้าเป็น Blockchain Developer เนี่ยเงินเดือนปาเข้าไป หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อปีกันเลยทีเดียว คือมากกว่ากันเกือบ สอง เท่าอะทุกคน หรือว่าอย่างถ้าเราเป็นสาย art ใช่ไหม เราอาจจะไปวาดภาพ เอ็น เอฟ ที ขายหรือว่าถ้าเราลองจินตนาการไปในโลกของ Metaverse เนี่ย คือในโลก Metaverse ที่เราต้องการแน่นอนว่าภาพมันจะต้องเป็นภาพ สาม มิติใช่ไหม เพราะนั้นคนที่สามารถสร้างโลกเสมือนได้ สร้างสิ่งของที่เป็น สาม มิติได้ หรือที่เราเรียกกันว่า ทรี ดี Designer เนี่ย ผมคิดว่าจะเป็นสายงานที่มาแรงที่คนจะต้องการตัวมากๆในอนาคตครับ อย่างคนที่เป็น เอ็น เอฟ ที Collector หรือว่าคนที่เป็นนักสะสมภาพ เอ็น เอฟ ที เนี่ย แบบนี้ก็รวยได้แล้วด้วยความที่คริปโตเนี่ยมันเป็นวงการที่มันยังใหม่อยู่มากๆ มันเลยยังไม่มี expert มากเท่ากับวงการเก่าๆ เพราะฉะนั้นโอกาสมากมายเนี่ยมันยังพร้อมสำหรับทุกคนครับ เหตุผลข้อที่ ห้า ก็คือคุณจะได้ learn lesson early ก็คือคุณจะได้เรียนรู้อะไรเยอะมากในการศึกษาคริปโตเคอเรนซีต้องบอกว่าคริปโตเนี่ยมันบังคับให้เราต้องรับผิดชอบเงินของเรามากกว่าที่เคยเป็นมา เพราะแน่นอนว่าที่ที่ผลตอบแทนเยอะเนี่ยความเสี่ยงพวกเนี้ยมันจะยิ่งเยอะตาม ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะต้องรับผิดชอบ private key หรือว่ารหัสในการเข้าถึงคริปโตของคุณเอง ศึกษาที่ที่เราจะเอาเงินของเราไปลงไว้อย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ ฟาร์ม เกม อะไรพวกนี้เนี่ย เพราะว่าถ้าเราไม่ศึกษาเนี่ย เราก็คือเหยื่อชั้นดีให้กับพวกสแกมเมอร์นั่นแหละ แล้วก็เนื่องจากโลกคริปโตเนี่ยมันยังใหม่มาก มันยังไม่มีกฎหมายเข้ามาควบคุมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็น cycle ของตลาดเนี่ยไวกว่าตลาดอื่นๆ ซึ่งก็คือเราจะได้ผ่านจุดต่ำสุด แล้วก็จุดสูงสุดของตลาดคริปโตเคอเรนซีไวกว่าถ้าเราไปอยู่ในตลาดหุ้นนั่นเอง เราจะได้เรียนรู้ทั้งความโลภแล้วก็ความกลัวของตลาด รวมถึงความโลภแล้วก็ความกลัวของตัวเองด้วย อย่างที่ผ่านๆมาเนี่ยโลกคริปโตมันมีหลายกระแสมากๆ อย่างเช่นย้อนกลับไปก็มีตั้งแต่ช่วง ไอ ซี โอ มาจนถึง defi Summer GameFi ที่มีลักษณะของการเป็นแชร์ลูกโซ่ แล้วก็การเล่น เอ็น เอฟ ที เก็งกำไรพวกนี้เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าคนที่เข้ามาเล่นคริปโตเนี่ยมีบาดแผลมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่บางทีความเจ็บปวดมันก็จำเป็นในการที่จะทำให้มนุษย์อย่างเราเนี่ยฉลาดขึ้นครับ ยิ่งถ้าคุณจริงจังจริงๆเนี่ยยังไงคุณก็หนีไม่พ้นคริปโตเนี่ยมันจะทำให้คุณหันมาสนใจเศรษฐศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ต้องไปหาอ่านที่ไหนนะครับ นั่งฟังอาจารย์ตั้มก็เพียงพอ ว่าจะเป็นตัวเทคโนโลยีของบล็อกเชนเอง การเงิน การลงทุน ทฤษฎีเกมพวกนี้มาหมดเลย ยังไงก็หนีไม่พ้น แล้วนี่แหละครับก็คือสิ่งที่คุณจะได้จากการเข้ามาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ต้องขอปิดท้ายเอาไว้ว่า ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าคริปโตเคอเรนซีตอนนี้เนี่ยมันยังอยู่ใน phase ของการเป็น Early Adopter แต่คริปโตเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เกิดการ adopt ใช้เนี่ยแทบจะไวที่สุดแล้ว ซึ่งอาจจะไวกว่าอินเทอร์เน็ตซะอีก โดยคริปโตเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สี่ เดือนในการเพิ่มฐานผู้ใช้งานจาก หนึ่งร้อย ล้านคนมาเป็น สองร้อย ล้านคน ซึ่งก็คือเพิ่มขึ้น สอง เท่า ซึ่งหลายๆสำนักเนี่ยเขาคิดว่ามันคล้ายกับจุดที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยเติบโตอย่างหนักในช่วงก่อนปี สองพัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยฐานผู้ใช้งานของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเติบโตขึ้นจาก เจ็ดสิบเจ็ด ล้านคนเป็น สี่ร้อยสิบสอง ล้านคน โดยใช้เวลาเพียงแค่ สี่ ปีเท่านั้น ซึ่งสิ่งที่ผมจะบอกเนี่ยก็คือรถไฟคันนี้เป็นรถไฟที่ไปไวมากๆนะครับ แล้วมันก็ยังมีในเรื่องของ compounding effect หรือว่ากฎของดอกเบี้ยทบต้นอีกด้วย ยิ่งถ้าเราเริ่มเร็วเนี่ยเราจะยิ่งได้ใช้ประโยชน์ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า leverage จากกฎข้อนี้ได้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะในมุมของผลตอบแทนที่เราจะได้รับ หรือว่าความรู้ประสบการณ์ที่เราเข้ามาคลุกคลีอยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีกฎข้อนี้มันก็ยัง apply ได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเริ่มเลยอย่ารอครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเริ่มแล้วไม่รู้จะฝากคริปโตเอาไว้ที่ไหนเนี่ย ผมแนะนำฝากคริปโตเคอเรนซีของคุณไว้บนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Celsius เพื่อที่จะได้รับผลตอบแทนจากคริปโตเคอเรนซีที่คุณถืออยู่ ซึ่ง Celsius เนี่ยเป็นบริการที่ผมใช้งานอยู่เหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นสำหรับผู้ใช้งานใหม่ด้วย แค่สมัครผ่านลิงก์ของผมด้านล่าง แล้วก็โอนคริปโตเคอเรนซีในมูลค่า สี่ร้อย ดอลลาร์ แล้วพอผ่านไป สามสิบ วันเนี่ย คุณจะได้บิตคอยน์ในมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปฟรีๆเลย ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเจาะลึกเจ้าตัว Celsius เอาไว้ได้ครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรที่สงสัยที่เป็นคำถามของมือใหม่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้ด้านล่าง ถ้าผมตอบได้ผมจะช่วยตอบ แต่ว่าถ้าผมตอบไม่ได้ ผมอาจจะหยิบยกขึ้นมาทำเป็นคอนเทนต์ให้เพื่อนๆแทน โอเค ก็สำหรับวันนี้ New World Finance ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ